อ่ะครับสวัสดีครับนี้เจใช่ไหมครับวันนี้นำสถานตรวจเช็คซ่อมตู้เย็น GE นะครับมีปัญหา ไม่เย็นนะครับหรือว่าเย็นน้อยไม่มั่นใจเหมือนกันเดี๋ยวเช็คดูก่อน อ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับเคยเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์ใหม่นะครับทำระบบน้ำยาใหม่ ผ่านมาหลายช่างแล้ว3ช่างแล้วมั้ง 2-3 ช่างนะครับแล้วก็แปลงคอมเพรสเซอร์ใส่รีเลย์ตัวนี้นะ คอมเป็นพอตัวนี้เป็นระบบ110นะครับ แปลงเป็นคอมนี่มา เทคอมเช่นี่มานะครับ AE-8235-BR นะครับ โอเคสายความเย็นก็ R13CA นะครับ เบอร์ก็ AE2410Y นะครับ โอเคเดี๋ยวมาจับกระแสก่อน ก็มีไฟนะครับไฟเดินมา2เส้น2เส้นหนึ่งน่าจะไปจ่ายตัว Max Relay ตัวนี้นะครับ Contact เพื่อจ่ายมาเลี้ยงคอมเพรสเซอร์นะครับ แล้วก็ไฟคอยใช้น่าจะเป็นรีเลย์110 โวลต์นะครับ เดี๋ยวจับกระแสดูก่อน เสียบปลั๊กนะ สตาร์ท กินที่2แอมป์ เสียงคอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับ 1.2 เดี๋ยวดูน้ำยากัน มิดเกตเลยนะครับ เดี๋ยว ถอดก่อน ระบบน้ำยามีไม่เอ่ย หรือว่าไม่มีแรงดูด นี่ท่อ low นี่ท่อ high ท่อ high ก็ร้อนนะ ตัวนี้ร้อน แต่เดี๋ยวดูน้ำยาย้อนกลับอยู่ก่อน คอมร้อนอยู่นะครับ ไอ้ตรงนี้ ท่อไฮร้อนอยู่แต่ว่า น้ำยาไม่ย้อนกลับหรือเปล่านะครับ น้ำยาไม่ย้อนกลับนะ คงต้องเปลี่ยนตัว strainer ใหม่ แล้วก็ใส่วาล์วสอนอันนี้ vac low vac high ดูนะ เพราะว่าก่อนนี้เคยเติมน้ำยาไปนานนี้ไง ที่ช่างเขามาเติม
เติมไปหลายเดือนแล้ว
หลายเดือนแล้วนะครับ
ครับ
โอเค
แต่ก็ไม่ได้ใช้นะ
ครับครับ เดี๋ยวช่างจะตัดตรงนี้ดูนะครับเดี๋ยวมีน้ำยาป่ะ เพราะบางทีเพราะ ต้องดูก่อนไม่ใช่ว่าอัดน้ำยาไปอย่างเดียวเดี๋ยว ขอตัดท่อดูกัน บางทีน้ำยาไม่ย้อนกลับก็มีปัญหาเหมือนกัน
ใช่
อ่ะโอเคตัดแล้วนะครับ ใช้คัตเตอร์ตัดน้ำยา อยู่ตรงท่อไฮมีนะครับ คือมันไม่ย้อนกลับเนี่ยตรงนี้ ถ้าน้ำยาไม่ย้อนกลับยังไงก็ไม่เย็นก็ เติมก็ดันไปอย่างเดียวกลับไม่ได้ ต้องระวังนะฮะไอ้ที่ระเบิดระเบิดเพราะอย่างนี้แหละ น้ำยามันมีแต่ว่า ยังไงแนะนำให้ตัดนะฮะอย่าเชื่อมก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยให้ตัด เพราะอาการนี้เติมน้ำยาแล้วจะหายหายอย่างเดียว ตู้เย็นจะไม่เย็นนะครับ ระวังด้วยไอ้ที่ระเบิดระเบิดก็เพราะอย่างนี้แหละ โอเคน้ำยาน่าจะเยอะมากนะครับเนี่ยบอกไว้ก่อน
อัดเข้าไปเยอะ
ครับเยอะครับเยอะนะ
เยอะเกินไปก็ไม่ดีอ่ะ
ใช่ครับ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนสแตนเนอร์แล้วก็ใส่สอนวัดตรงท่อไฮตรงนี้ด้วยนะครับ เพื่อความชัวร์ เดี๋ยวแล้วนั้นมีปัญหาจะได้ปล่อยน้ำยาออกได้ ก็ต้องรอนานหน่อยนะน้ำยาจะค่อยๆออกนะครับ น่าจะเติมไปเยอะอยู่ครับ
มันต้องยกร่องด้วยยกโคกขึ้นแล้วก็ไปให้มีร่องน้ำระบายออก
ครับ โอเคตอนนี้หมุนเอาสอนออกนะครับ ตัวนี้ใส่สแตนเนอร์ตัวใหม่นะตัดตัวเดิมออกนี่นะครับ จะใส่ท่อวัดไฮนะครับแล้วก็เชื่อมตรงนี้นะฮะสแตนเนอร์ ตรง cap tube ใหม่นะครับจะได้วัด low วัด high ได้แล้วก็ vacuum แล้วก็ให้เติมน้ำยาใหม่ดูนะ โอเค
แล้วปะเนี่ย
อ๋อได้แล้วนี่ผมเสร็จแล้วนะ ผมเชื่อมเสร็จแล้วนะครับ
เนี่ย
โอ้แจ๋วเลยครับถ้าได้ขนาดนั้นแจ๋วเลย
เอาให้มา แล้วก็ ทำตกแต่ง
โอเคก็ใส่ วาล์วสอนนะครับ แล้วก็ vacuum และ test อีกที โอเคครับตอนนี้ ความเย็นก็ลงมาที่ลบ 9.8 แล้วนะครับก็คงจะโอเคแล้วพอตอนนี้ นะครับก็ผ่านแล้ว ตู้เย็น GE นะครับ ใส่ไฮใช่ไหมครับถอดออกแล้วนะครับ เอาเท่านี้แหละ ไม่แน่ใจรุ่นตัวนี้หรือเปล่านะรุ่น TF 27R นะครับ โอเค ของก็ไม่ร้อนเกินนะครับแต่เนอร์ก็อุ่นๆดูแล้วโอเค อ๋อนี่จะมี ตัวนี้ จะมีน้ำออกมาหน่อยหนึ่งนะครับ โอเคไม่ได้เนี่ย น้ำจะหยดด้านนอกนะครับตอนนี้ต้องเปิดน้ำยาหน่อยหนึ่ง ติดลบแล้วมี เย็น เย็นจัดแต่เย็นเร็วก็มีปัญหานะครับ น้ำยาเยอะเกินไป ระวังตรงนี้ด้วย เมื่อกี้ต้องอยู่ประมาณ150แล้วมั้งพอดี เมื่อกี้ต้องการให้เย็นเร็วนะครับ เลยอัดขึ้นมาซะ นี่ก็มีรอยน้ำหยดเดิมอยู่นะฮะ ความเย็นมันทะลุออกมาข้างนอกนะครับ โอเคครับ น้ำยาปล่อยออกก็เหลืออยู่ประมาณ0นะครับ เพราะว่าติดลบแล้วเยอะแล้วมันจะเป็นเหงื่อออกมาตอนนี้นะครับนี่ เวลาไม่ติดลบไม่มีปัญหานะครับ เวลาติดลบแล้วมีปัญหา โอเคครับก็ปล่อยตรงท่อไม่มีเหงื่อแล้วนะครับ ตอนนี้ อาจจะมีความเย็นอยู่นะฮะแต่ก็ไม่ถึงกับจะน่าจะหยดได้ ประมาณ0นั่นแหละ ที่รอเย็นๆก็เพราะอย่างนี้แหละกลัวมีปัญหา วันเดิมเขาก็มีหยดอยู่เนี่ยมันคราบสนิมอยู่ โอเคแล้วก็รุ่นนี้นะครับ จะดูดความร้อนออกตรงนี้นะด้านหลังนี่นะ ลมเย็นเข้าด้านหน้าลมร้อนตรงนี้ต้องหาที่โล่งๆนะฮะ อย่าชนผนัง ถ้าโล่งๆได้ก็ยิ่งดี พูดง่ายถ้าหันตู้เย็นไปทางขวาจะดี ออกไปทางโน้นนะครับ ออกแล้วทิ้งไปเลย โอเคครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับยังไงช่วยกดติดตามกด subscribe กดไลค์แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจช่วยแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ต่อไปครับสวัสดีครับ สู้ๆครับขอบคุณครับที่ทำงานช่วงนี้ผมตั้งๆหน่อย โอเคครับนี่ก็เชื่อมตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ใส่เกจ high นะครับ low ก็ใส่นี่ เปิด เกจ low เกจ high นะ vacuum สีเหลือง เรียบร้อย โอเคแวกนานหน่อยนะครับ ปิดเกจ high แล้วก็ปิดเกจ low นะครับ โอเคทิ้งไว้สักพักนะครับว่ามีอากาศ รั่วเลืออะไรไหมนะครับ โอเคครับปิดเกจแล้วก็ไม่มีอากาศไม่มีอะไรนะครับ เกจไม่ตีขึ้นทั้งสองอัน ถอดสายใส่น้ำยา R34A นะครับ ไปไล่อากาศที โอเคเปิดไล่อากาศนะครับเอาน้ำยาออกตรงนี้ หน่อยนึง ปล่อยเกจโลนะครับ ปล่อยน้ำยาเข้าระบบจนกว่าจะเต็ม ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะครับ ตอนนี้60แล้ว จะ70แล้วนะครับ80 80แล้วนะครับ รุ่นนี้น่าจะอยู่ที่80แล้วนะ โอเคครับน้ำยาที่80ปิดเกตครับ 7 โล เตรียมเสียบปลั๊ก2 กรัม น้ำยาเริ่มดูดครับ หายก็อยู่ที่100อยู่ น้ำยาลงมาที่0นะครับ กระแส 1.4745 ตอนนี้น้ำยาลดอยู่นะเดี๋ยวต้องเติมยาเพิ่ม แต่ยังไงต้องไม่เกิน150นะฮะดูความร้อนเป็นหลักด้วย ความร้อนอยู่ที่130 140นะครับดูไฮเป็นหลัก กระแสไม่ต้องก็ได้นะครับ ดูความร้อนเป็นหลักก็ได้ แสดงว่ารุ่นนี้น่าอยู่ที่ศูนย์พอดีนะครับดูกัน ได้ไหมนะ140นะครับความร้อน มันก็ยังตันอยู่ กระแส 1.4 สแตนเนอร์ อุ่นได้แป๊บเดียวเย็นแล้ว ตีลงนะ ตีลงต่ำเนี่ย ถอดปลั๊กก่อน ดูน้ำยาย้อนได้หรือเปล่านะ งานเข้านะ มาลง30อย่างเดียวเลยนะครับเนี่ย น้ำยาไม่ย้อนกลับเลยเนี่ย การ test ตอนนี้ก็น้ำยาไม่ย้อนกลับนะครับใส่ vacuum vac low ให้ดูด ทางด้าน cap tube นี่นะ ให้ย้อนกลับก็ยังไม่กลับนะครับตอนนี้ น้ำยามีแล้วนะครับมันย้อนกลับไม่ได้ให้หา cap tube กับท่อ low ตัวนี้นะ งานใหญ่แล้วครับ ต้องนี้ให้ดี โอเค ไม่ได้นะครับไม่ผ่านนะครับอย่างนี้ ตีลง น้ำยากลับไม่ได้ด้วย ตีลงนี่อย่างเดียว มองว่าตันในระบบนะครับ โอเค ก่อนออกแล้วใช่ไหมลองปล่อยน้ำยาออกเนี่ยมีไหม เปิดอยู่นะเนี่ย พอน้ำยาก็ไม่ออกเลยนะเนี่ย ปล่อยท่อไฮอย่างเดียวนะครับ ท่อโลออกไม่ได้เลยนะฮะ ปล่อยท่อไฮอย่างเดียว ปล่อยโลนี่ น้ำยาย้อนไม่ได้เลย งานเข้าเดี๋ยวต้องปล่อยน้ำยาออกก่อนนะฮะแล้วก็ไล่ระบบดูทีนะครับ โอเคให้แมวขอลุยต่อก่อนเขาว่ากันอีกทีนะว่าสรุปแล้วเป็นที่อะไร แต่รู้แล้วแหละว่าตันระหว่างท่อโลกับ cap tube นี่นะครับ จุดนี้กับจุดนี้ ช่างแมวเป็นช่างที่3ที่4ไปแล้วนะครับแสดงว่าไม่ธรรมดานะครับ ตันในระบบเคยล้างระบบแล้วนะครับ อ่ะโอเคครับตอนนี้ก็ ไล่ระบบใหม่นะครับแล้วก็ เชื่อม และข้ามใหม่ ตันตรง cap tube นะครับ อันนี้ก็จากกระแส 1.38 นะครับ แต่น้ำยาวัดไฮนะครับไม่เกิน150นะครับ น้ำยาเหลือดูดก็อยู่ที่0นะครับ น้ำยา R สารทำความเย็นก็ R13CA นะครับ โอเคจากเมื่อก่อนนี้กินอยู่ที่2แอมป์นะครับตอนนี้ก็เหลือแค่ 1.38 นะครับ นะครับ ความร้อนก็ดูความร้อนไฮเป็นหลักนะครับไม่เกิน150แล้วก็โลอยู่แค่นี้นะครับ เกินมากกว่านี้มันจะร้อนเกินนะครับ ก็ดูให้พอดีพอดีแล้วกันครับ จับดู strainer ก็จะอุ่นๆนะครับ ไม่ร้อนมากอุ่นๆ เดี๋ยวก็มาวัดความเย็นอยู่เดี๋ยวรอดูแป๊บนึงต้องรอสักพักนะครับความเย็น โอเคความเย็นตอนนี้จับในช่องฟิตไว้ตอนนี้ 23.8 อยู่นะครับ คงจะลงเรื่อยๆนะครับต้องรอนิดนึง เพราะตู้มันใหญ่ โอเคที่ลอง test แล้วนะครับ เนื่องจากมีปัญหาเรื่องเย็นช้านะครับ ก็เลยต้องเพิ่มน้ำยา เข้าไปเหลือดูดเหลือศูนย์นะครับความร้อนก็เพิ่มขึ้นมานะครับอยู่ที่200นะครับ เราต้องการให้มันทำงาน ความเย็นได้เร็วขึ้นนะครับ แต่ถ้าทางแมวเอาเกจออกก็จะมีน้ำยาออกหน่อยหนึ่งก็จะลดลงมาอีกนิดนึง นี่น่าจะเกินนะ ยังไงก็ต้องรอดู ตอนที่เขาติดลบแล้วนะครับว่าท่อโลเนี่ยเป็น มีน้ำแข็งเกาะไหมนะครับ ถ้ามีเกาะก็ต้องปล่อยออกนะครับ แต่อย่างน้อยๆก็ไม่ถึง2แอมป์อ่ะก็โอเค 5รอต่อไป ความเย็นตอนนี้ก็ 16.4 นะครับ รอจนกว่าจะติดลบนะครับ